สวัสดีครับ เกาะที่ท่านเห็นนี่นะครับนี่ก็คือ เกาะหินเหล็กนะครับว่าเกาะกวางนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะกวางนะครับปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าเกาะหินเหล็ก ไซที่เขาเรียกว่าเกาะหินเหล็กนะครับโดยจะพาไปเลยนะครับว่าไซเขาเรียกว่าเกาะหินเหล็ก เพราะว่ามันมีเลชนิดนึงนะครับเลนี้เนี่ยมันอยู่เหมือนกับว่าใครลืมเหล็กเป็นลงมาตั้งเอาไว้จนว่ามันกัดกร่อนจนว่าเป็นก้อนเป็นหินนะครับเขาเลยเรียกว่าเกาะหินเหล็กมันมีอยู่หลายจุดนะครับจนเป็นที่ พอใจแล้วก็เป็นที่จุดชื่นชมของ นักท่องเที่ยวครับ สิ่งมหัศจรรย์ที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นให้มนุษย์ได้ชื่นชมนะครับมีมากมายในเมืองสตูลครับ เกาะหินเหล็กหรือว่าเกาะกวางนะครับเรามาทางบากันเคยก็ได้นะครับหรือว่ามาทางตำลังก็ได้นะครับก็จะมาถึงไม่ไกลนะครับจะอยู่ติดกับเกาะซ้ำเกาะอ้วมันนะครับ เดี๋ยวผมอีพาไปเลยจุดชมวิวนะครับตรงขึ้นนะครับมีไม่มีทางขึ้นแล้วก็มีเชือกให้จับนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถิ่นหินเหล็กจ้า
ถึงแล้วครับคนที่มาถึงก่อนเพื่อนนะครับก็คือทันโนสมาลีเซนครับ เราจะเห็นวิวธรรมชาติอันงดงามนะครับได้เลยที่บนเกาะหินเหล็กอย่างนี้นะครับ นี่คือสุ่มยางง้อยนะครับยางง้อยนี่ก็คือหัวคลอกนะครับบ้านเรานะครับหรือว่าลูกยาหลวงนะครับภาษากลางก็เรียกว่ามะม่วงหินมะพร้าน ถ้าเรามาอยู่ที่มุมนี้นะครับเราจะเห็นลังกาวีนะครับแล้วก็กอเตอร์โตอยู่ลิบๆไปไกล บนยอดเขาอย่างนี้นะครับถ้ามาทางทิศใต้นะครับก็จะพบกับนาผ้าสวยก็เรียกว่าผ้านางค่อยครับ
ค่ะที่เลยค่ะ
นี่คือความงดงามของเกาะกวางหรือว่าเกาะหินเหล็กครับ
ที่มืดๆนะที่มีเมฆ ใช่ใช่ใช่